แฟนๆ เอ็นดูน้องพายุ โดนแม่ชมดุสองรอบ แต่งานนี้กลับมีดราม่า ตื่นเต้นและดีใจสุดๆ สำหรับซุปตาร์สาวชมพู่อารยากับการได้แกะกล่องตุ๊กตาลาบูบูล็อตใหม่ด้วยตัวเอง อย่างตั้งอกตั้งใจแบบสุดๆ ซึ่งขณะที่ชมพู่อารยากำลังใจจดใจจ่อกับการแกะอยู่นั้น น้องพายุก็ได้เผลอทำกล่องตุ๊กตาตกลงแบบไม่ได้ตั้งใจ จึงทำให้โดนแม่ชมดุไปหนึ่งกลุ่ม เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีช็อตที่สายฟ้าพายุเข้ามาร่วมเฟรมส่องเสียวเจียวจ้าว จึงทำให้แม่ชมต้องดุเป็นรอบที่สอง ทำเอาลูกๆถึงกับวิ่งออกจากตรงนั้นโดยไวเลยทีเดียว จากนั้นแฟนๆ ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ในความเอ็นดูกันสนั่น แต่ก็กลับมีดราม่าขึ้นมาทันทีเช่นกัน เมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งได้คอมเมนต์ว่า ตุ๊กตาน่ารักแต่ไร้ความรู้สึก พี่ยุมีความรู้สึกและน่ารักกว่าตุ๊กตาครับ งานนี้ทำเอามีคนเข้าไปคอมเมนต์ต่อกันอีกมากมายเลยทีเดียว หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ